อ่ะมาพบเจอกัน EP 3ได้รางวัลไปแล้วร้องเดี๋ยวยังไม่ได้ขอบคุณของเจ้าของรางวัลเขาเลย
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก็จะร้องเนี่ยอธิบายก่อนได้ถ้วยนี่มาจากไหนครับเนี่ย
โอ
นี่ถ้วยรางวัลนะ
้ ถ้วยรางวัลนะเนี่ยธนาคารกรุงเทพ
โอ้ตั้งแต่สมัยไหนนี่
ประกวดกันฉันได้ที่หนึ่งแหละประกวดการเล่นกันนะ
อืม
นู่นวัดสารเขื่อนเขามีงานฟังลากโบสถ์นี่เขาฟังลากโบสถ์มาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ต้องไปเล่นอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เล่นไหมล่ะ
ทีนี้ได้ถ้วยรางวัลได้ถ้วยข้าวต้มมั้งท่านนะถ้วยต้มถ้วยแกงได้มั้งเนาะ
ฮะ นี่รางวัลนะของธนาคารกรุงเทพ ได้ที่หนึ่งเขาให้รางวัล
เดี๋ยวนะฮะอันนี้คือรางวัลที่เขามอบให้มา
อ๋ออ๋อ อ๋อต้องให้
อันนี้คือถ้วยรางวัล
อ่า
แล้วก็ต้องร้องขอขอบคุณเขาแล้วล่ะ
เดี๋ยวน้ำลึกออกมาสิทีนี้เดี๋ยวนะ
ค่อยๆค่อยๆรำลึกนะ88แล้วนะครับผม
อื
คุณแม่ 88ค่อยๆนึกครับผม
ม เดี๋ยวเอาให้พรสักกรอนมาเถอะนะ
ได้ ครับผม
เขาเอา รางวัลมาให้ ฉันจะขอ ให้พร ขอให้ ทุกท่าน สถาพร เจริญผล ถ้าหากคุณมีบุตรหญิง ก็ให้ได้เป็นคุณนาย
โอ้สาธุ
ถ้าหากคุณมี บุตรชายก็ขอให้เป็นนายพล
โอ้โห
ถ้าหากคุณรวยเป็นเศรษฐ
แม่ คีรับ
ขอฝากฉันนี้ ด้วยคน
มีอ้อนนะครับผม
ต้องอย่างนั้นดิได้วันต่ออีกนะ
นี่นะ โอ้ครับครับครับ แม่อันนี้ก็ ฟื้นกลับไป เสียงยังคงเดิมอยู่นะครับผม
รู้จะไปเล่นที่ไหนไหม
<laughs> พอๆกับตลกตอนนี้แหละครับผมไม่มีเวที
อุ้ยเขาหากันเยอะแยะไปถ้าแม่ไปเล่นได้ไหมหยุด
ครับ
ตั้งอายุ25ไม่รู้เลย
อ๋อเล่นตั้งแต่อายุ12นะครับ หยุด25ก็สรุปว่าก็เล่นมา
หลายปีดู
ก็ ประมาณ10เท่าไหร่13ปี นะ13ปี
ไปส่งวิทยุเมื่อก่อนมันมีโทรทัศน์มีอะไรมันก็ไปส่งวิทยุอยู่ ไอสถานีพิทักษ์มังพิทักษ์สันติราษฎร์ แล้วก็ยานเกราะแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ล่ะ ตอนเย็นๆ5 โมงอ่ะ5 โมงครึ่ง5 โมงเนี่ย
ครับ
ปัดฉันกับกะวาวเสียงทองสมัยนั้น
โอ้นี่ไงถ้วยนี่ด้วย
แม่ได้ที่หนึ่ง <laughs> ใช่
อ๋อคนละถ้วยคนละงานนะครับ
อีกอย่างเนี่ย ประกวดกันไหนโทรไอ้นั่นวิทยุ
เขาเรียกว่าอะไรวิทยุเขาเรียกอะไรตอนนั้น
ตอนหนึ่งก็เรียกวิทยุแหละ
ขยายตามอะไรนะเครื่องขยาย
ขยายตามสถานีที่เขาออก ไอ้สถานีวิทยุ ยันนักเกราะมั่งพิทัก้ษ์สันติราษฎร์มั่ง
โอ นานพอสมควร
แล้วก็ไปปิดวิกอยู่หนังเลิงมั่ง เยอะอยู่หลายที่อยู่ในกรุงเทพอยู่นาน
ครับ
แล้วก็หยุดกลับมาแต่งงานหยุดเลยนี่แหละเอง
อืม ครับเดี๋ยวบางท่านก็จะงงนะคุณแม่เล่นลิเก แล้วทำไมเราเป็นศิลปินตลก
ได้เคยถ่ายทอดเลยเก
คือ ไม่เป็นลิเกกับเขาเลยนะฮะโถจริงๆเลยอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆตัวแท้ๆนะฮะแต่ก็ไปทางด้านศิลปินตลกนะครับผม
ขอให้ตลกเจริญรุ่งเรืองไปกันแล้วกัน
ก็เดี๋ยวบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคือใครคือจริงๆแล้วเป็นศิลปินตลกเนี่ยอยู่กับอิสระบ้านนอกมานะครับผมนั่นคืออาจารย์เชษฐ์อิสระบ้านนอกนะครับผม แล้วก็กลายมาเป็นหนูเนวดายนะครับผมตัวแทนหนูคลองเตยนะฮะ
อาจารย์เชษยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับแล้วก็
ตอนนี้เขาทำไอ้นี่อยู่
จะบอกให้ฟังนะครับว่าที่เป็นเอ๋ประทานโทษนี่นะฮะอันนี้ก็คือมาจากรายการ ของเสือชนีเก้งนะฮะซิทคอมช่องวัน31นะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับ ก็คุณแม่ ร้องลาได้ไหม
ไม่เอาแล้วพอละ
พอแล้ว เริ่มแหบเริ่มแห้งนะฮะอายุ88วันนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผมขอบคุณคุณแม่จ๋าคุณแม่ของผมเองนะครับนางเอกลิเกนี่นางเอกลิเกนะครับแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกว่า EP ต่อไปเนี่ยจะเฮฮาคลายเครียดกันนะครับ สองแม่ลูกเดี๋ยวได้ดูว่าจะมีมุกอะไรต่อกัน
แล้ว
นะต่อไปนะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วย คุณแม่ชูชีพเทศสวัสดิ์หรือคุณแม่ชูชีพอยู่สบายผมหนูเนวดายหรือว่าเอ๋ประทานโทษฝากด้วยครับ EP นี้ฝากด้วยฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันช่อง YouTube นะฮะ